เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
มีมือปืนยิงตำรวจในที่ธารกำนันหมายความว่ามีคนอยู่ในงานมากมายมีตำรวจอยู่ที่นั่น ยี่สิบแปด คนอย่างที่ว่าแล้วก็มีพลเรือนอีกจำนวนมากนะครับทันทีที่มีเสียงปืนเกิดขึ้นคือก่อนหน้านั้นเอาละรายงานข่าวที่บอกไปแล้วว่ามีทั้งการเคลียร์กันเรื่องส่วยเรื่องส่วยเนี่ยสารวัตรศิวกรสารวัตรสิวเนี่ยก็ก็นักข่าวก็ไปสืบทราบนะครับบอกว่ามีการจับส่วยรถบรรทุกเนี่ยก่อนหน้านี้มาอยู่ก่อนแล้วก็ตามเรื่องเล่าคือมีการเคลียร์กันเคลียร์กันไม่ลงตัวมีการดวลเหล้าสุดท้ายมีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัดหลังจากนั้นมาเฟียยิงตำรวจตำรวจมุดหนีและพาผู้ต้องหาและมือปืนออกจากที่เกิดเหตุ อดีตมือปราบนครบาลอย่างพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไรท่านอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับผู้การแต้มครับ
สวัสดีครับ ผมพลตำรวจตรีวิชัยครับ
ครับผมท่านครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะถามความเห็นท่านเรื่องการเมืองด้วยเรื่องประชาธิปัตย์ด้วยตอนท้ายแต่วันนี้ในฐานะในฐานะอดีตนครบาลมือปราบที่ประชาชนเชื่อใจได้เนี่ยนะครับท่านมองเหตุการณ์นี้แล้วอยากจะพูดถึงเรื่องราวนี้ว่ายังไงบ้างครับ
คือคือคือถ้าภาพโดยรวมเนี่ย มันถือว่าเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะครับทั้งสองเรื่อง
ครับ
เลวร้ายเรื่องที่หนึ่งก็คือ มีการยิงข้าราชการรัฐนะครับเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐก็เป็น ตำรวจน้ำดี
ครับ
นะครับ
ครับ
นะนี่เลวร้ายที่หนึ่งเลวร้ายที่สองก็เป็นระบบ ระบบผู้มีอิทธิพลผู้กว้างขวาง สามารถจะทำอะไรก็ได้
อืม
แสดงว่ากฎหมายบ้านเมืองนั้นใช้ไม่ได้
ครับ
นะครับ
อืม
และก็บ่งบอกถึงพฤติกรรมของกลุ่มคน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนของกำนัน หรือกลุ่มคนของตำรวจที่อยู่ในที่เหตุการณ์
ฮะ
แต่แสดงให้เห็นสิ่งที่เลวร้ายที่ปรากฏ และสิ่งที่เลวร้ายเนี่ยมันก็จะไปผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน ว่าพี่น้องประชาชนเขาจะศรัทธาหรือไว้ใจเจ้าหน้าที่รัฐได้อย่างไร
ครับ
นะครับ
ครับ มันมาถึงวันนี้ได้ยังไงครับท่านครับ
ผมผมมองว่า คือหนึ่ง ขณะเกิดเหตุเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ในเหตุการณ์น่ะ
ครับ
ไม่ประเมินสถานการณ์เลยหรือว่า เหตุการณ์จะเลวร้ายอย่างไร
ครับ
ถ้าผู้ใหญ่จริงๆประสบการณ์มีก็ต้องรู้แล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายก็ควรจะบอกตำรวจน้องเอากลับบ้านไป หรือขอร้องฝ่ายกำนันไว้อย่ามีเรื่องกันนี่คือพรรคพวกกัน ถ้าผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ เหตุการณ์เช่นนี้มันก็จะไม่เกิด นี่แสดงว่าอยู่ในเหตุการณ์ไม่เคยประเมินสถานการณ์เลยว่าเหตุการณ์ที่มันจะเกิดอย่างไร
ครับ
ความสูญเสียที่มันจะเกิดอย่างไรภาพพจน์ที่จะเกิดนั้นจะเสียหายอย่างไรไม่เคยคิดเลยกัน
ครับ พูดว่าตำรวจรับส่วยจากกำนันพูดได้หรือยังครับ
คือคือเราก็ต้องยอมรับนะครับก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีการร้องเรียนว่ามีการรับส่วย ทางหลวง มีส่วยสติ๊กเกอร์
ครับ
ดังนั้นผู้บังคับบัญชาเนี่ยผู้บัญชาการสอบสวนกลางเขาก็ส่งคนขึ้นไปเพื่อไปดูแลเรื่องนี้ไปตรวจสอบเรื่องนี้ไปเอาจริงเอาจังเรื่องนี้
ครับ
ดังนั้นเมื่อส่งไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีผลกระทบ ทำให้ฝ่ายที่ไม่ชอบหรือฝ่ายที่กระทำผิดกฎหมายเนี่ย ก็ขุ่นข้องหมองใจอยู่แล้ว
ครับ
นะครับว่า ธุรกิจเขาอาจจะมีผลกระทบ อย่างเช่นเขาเคยขนได้แบบสะดวกสบาย
อือฮึ
พอบังคับใช้กฎหมายจริงๆจังมันก็อาจจะทำอะไรไม่ได้มาก
ครับ
นะครับ
ครับ
ดังนั้นในตอนที่เหตุจริงกันเนี่ยผมยังเชื่อได้ว่าไม่ใช่เป็นเรื่องการขอตำแหน่งอย่างเดียว
ครับ
มันน่าจะเป็นเรื่องอื่นที่แอบแฝง
อืม
เพราะถ้าขอตำแหน่งเดียวไม่ให้มึงจะยิงกันตายหรือไง
ฮะ
มึงมาขอตรงไหนก็ได้ตำแหน่งทำไมถึงไม่ยิงตรงนั้น
ฮะ ครับ
แต่ยิ่งปรากฏชัดเนี่ยว่าขณะนี้กล้องเนี่ย
อืม
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ครับ
ปรากฏกล้องที่อยู่ในจุดสำคัญ ก็ไม่เห็นเหตุการณ์ในการยิง
ครับ
มีการถอดปลั๊กมีการถอด วงจรปิดไว้ก่อน
อือฮึ
ตั้งแต่บ่ายละ
ครับ
มันจะบ่งบอกถึงพฤติกรรมหรือเปล่าว่ามีการวางแผน มีการ ที่จะคิด ทำอะไรไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่าดังนั้นพนักงานสอบสวนต้องไป หาพยานหลักฐานให้ได้
ครับ
ครับ
ตำรวจ ยี่สิบแปด คน คนที่ไม่รับส่วยถูกยิง เสียชีวิต ที่เหลือจำนวนมากมุดหนี อันนี้อธิบายไว้ยังไงครับ
ก็ก็เนี่ยบ่งบอกถึงศักยภาพ คือจริงๆตำรวจเนี่ย เมื่อมีเหตุการณ์จะหนีไม่ได้
ฮะ
วันนั้นถ้าผมอยู่ผมก็ยิงมันตายอยู่เหมือนกัน
เออ
ดังนั้นถ้าเราหนีไม่ได้เพราะว่ามันหน้าที่มันบังคับอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ตำรวจเนี่ยพอผมพบเห็นผู้กระทำความผิดเนี่ยจะหนีไม่ได้
ครับ
แม้แต่ไม่เข้าเวร หน้าที่ของตำรวจเนี่ยไม่มีการพักเวรนะ
ครับ
เห็นเหตุการณ์ขณะออกเวรก็ต้องจับกุม มันเป็นตราบังคับอยู่เลยไม่ใช่คุณบอกว่าออกเวร
ครับ
ผมไปกินเหล้าเขามียิงอะไรผมวิ่งหนีผมไม่จับกุมไม่ได้
อืม
ตำรวจต้องจับกุมต้องปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ ครับ
ครับ
ท่านเป็นอดีตมือปราบที่อย่างที่กล่าวนะครับ ก็ผ่านเรื่องราวนี้ยุคก่อนหน้านี้มา จนถึงยุคนี้ มันพัฒนามาจนถึงวันนี้แล้วเนี่ย ท่าน ท่านรู้สึกถึงเหตุการณ์นี้ยังไงบ้างครับ อายไหมครับ ในฐานะเป็นตำรวจ
คือคือ ถามว่าอายไหมผมอายอยู่แล้ว
โอ้
ตำรวจรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันบ่มแก๊ส
โอ้
นะครับบ่มแก๊สคือหมายความว่าสุกไว
ฮะ
สวยงามผิวแต่ไม่อร่อย
ครับ
รุ่นพวกผมเนี่ย ทำงานมาเนี่ยเราทำงานตั้งแต่เด็ก เรางานเข้าช่วยเอาเอาเอาเข้าสู้นะครับกว่าจะได้ตำแหน่งหน้าที่เนี่ยเราใช้งาน
อือฮึ ครับ
เด็กสมัยนี้มันโตมาด้วยการวิ่งเต้น โตมาแบบหลวมๆ
อืม ครับ
ดังนั้นเวลามีประสบการณ์หรือมีอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะแก้ปัญหาสถานการณ์นี่ยาก
ครับ
นะครับ
ตำรวจที่ดียังพอฮะ
หนึ่งนอกจากไม่แม่นกฎหมาย
ครับ
ไม่มีประสบการณ์แล้วเนี่ย มันจึงทำให้เกิดผิดพลาดได้สังคมก็ไม่ไว้ใจ
ฮะ ครับตำรวจดียังพอมีไหมครับตำรวจในราชการที่ดีอยู่ยังพอมีไหมครับท่านครับ
ครับ จริงๆอะตำรวจเนี่ยสองแสนกว่าคนเนี่ย ตำรวจดีเนี่ยมันส่วนใหญ่อยู่แล้ว
ฮะ
ถ้าไม่ดีบ้านเมืองอยู่ไม่ได้หรอก
ครับ
แต่มันก็มีส่วนน้อยที่มันไม่เอาท่าเอาท่าเอาฐานน่ะ
อือฮึ
แต่ปรากฏว่าไอ้ไอ้คนที่ไม่เอาท่าเอาฐานเนี่ยมันดันปรากฏไง
อ่ะ
ปรากฏภาพมันก็เลยทำให้องค์กรนั้นเสียหาย
ครับ
แต่ตำรวจประชาชนเนี่ยมันอยู่ใกล้กัน
ฮะ
และถ้ากระทำผิดอะไรหน่อยประชาชนก็จะสนใจ อย่างที่ผมพูดอ่ะเวลาทำผิดประชาชนสนใจประชาชนก็จะด่าจะว่าแต่ในทางตรงข้ามแต่ถ้าคุณทำความดีนิดเดียวประชาชนเขาก็รัก
ครับ ฮะ
นะครับเพราะประชาชนกับตำรวจเนี่ยมันแยกกันไม่ได้
ฮะฮะ ครับ
นะครับดังนั้นเราจะทำยังไงให้ประชาชนรักเนี่ยดังนั้นผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ครับ อืม
จะต้องไปดูเหมือนอย่างที่ผมพูดว่า หาง หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกถ้าหัวส่ายไปทางที่ดีหางมันก็กระดิกไปทางที่ดี
หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกครับ ครับ
ถ้าหัวใหญ่ฟันเฟืองใหญ่ทำงานเด็กฟันเฟืองก็เล็กมันก็ต้องทำงานดังนั้นผู้ใหญ่ในกรมตำรวจก็ต้องไปพิจารณาตัวนี้ว่าเราจะเอาอย่างไรประชาชนเขาขาดศรัทธาแบบนี้ก็ต้องไปแก้ไข
ครับ อืม ตำรวจ ต้องซื้อตำแหน่งถึงจะขึ้นตำแหน่งใหญ่โตไปอยู่ในสถานที่ในสถานีดีๆต้องซื้อตำแหน่งกันก็เป็นพี่พูดกันหนาหูตำรวจเลวขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตองค์กรมันก็เดินไปตามนั้นวันนี้มีนักเรียนเลวตำรวจเลวแล้วแล้วมันจะเลวไปหมดทั้งสังคมหรือยังท่านท่านมองเรื่องการซื้อขายตำแหน่งยังไง
คือ คืออย่าว่าไปเอ่อคือถ้าว่าเป็นตำรวจเลวมันก็มันก็แรงไปเนาะ
ฮะ
เอาว่าเป็นตำรวจไม่ดีดีไหม
ตำรวจไม่ดี
ตำรวจที่มันแม่เขาท่าเขาฐานดีกว่า
โอเค
คือถ้าตำรวจเลวมันก็คงไม่ได้เพราะว่าการจะเข้าตำรวจเนี่ยเขาต้องมีการกลั่นกรอง
คัดครับ
มีการพิจารณามีการสอบเข้ามาแต่เวลามันสอบเข้ามาแล้วเนี่ยมันอาจจะประพฤติไม่ดี
อืม อืม
นะครับประพฤติไม่ชอบมันก็คงเป็นตำรวจไม่ดี
อืม
แต่ถ้าเป็นตำรวจเลวมันก็จะแรงไปหน่อยนะครับ
ฮะ ฮะ
ผมว่า
ซื้อขายตำแหน่งนี่
มันตำรวจดีๆยังมีเยอะนะครับ
ครับซื้อขายตำแหน่งเนี่ยมันเป็นบ่อเกิดของเรื่องราวทั้งหมดนี้ไหมครับ
คือจากการวิจัยแล้วว่าตำรวจเนี่ยที่มันมีเหตุการณ์หรือตำรวจ ทำงานผิดพลาดหรือทำงานไม่เข้าท่าเข้าทางเนี่ย
ครับ
หลักใหญ่สำคัญที่สุดมาจากเรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย
ครับ
เพราะว่าการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยเอาละมีคนวิพากษ์วิจารณ์มีการซื้อขายตำแหน่งวิ่งเต้นตำแหน่ง เขาเลยเอาคนได้คนที่ไม่ดีไม่ตรงกับงาน ไม่เขาเรียกว่าไม่ไม่ตรงกับสายงานอ่ะบางคนทำงานแบบนี้ไปอยู่แบบนี้เอาแบบนี้ไปแบบนี้เพื่อจะได้ตำแหน่งผมผมเคยเป็นผู้บัญชามาบางทีแต่งตั้งสารวัตรสืบสวนมาเนี่ย
อืม ครับ
ไม่มีความรู้เลยเวลาเกิดเหตุกันฆ่ากันตรงกันตายไปดูที่เกิดเหตุไม่เป็น ผมจะต้องมาสอนกลายเป็นว่าเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ต้องมาทำงานเองเพราะเด็กมันมาเป็นการแต่งตั้งมาจากหน้าห้องมั่งมาจาก
ฮะ
ลูกผู้หลักผู้ใหญ่บ้างเพื่อมาเอาตำแหน่ง ดังนั้นสิ่งเลวร้ายพวกนี้ประชาชนจะได้ ได้รับผลกระทบมากมายดังนั้นการ เขาจึงได้มีการแก้พรบตำรวจผมเนี่ยเป็นอนุกรรมการในการ
อืมฮึ
แก้แก้พรบตำรวจที่ใช้ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เราพยายามทำให้ดีมากที่สุดแต่ก็ทำได้ไม่มาก
อืม
เพราะนักการเมืองหรือกลุ่มผู้มีอำนาจทางการเมืองเขาไม่ยอมปล่อย
อืม
เพราะเขาอยากจะเอาตำรวจมาอยู่ในมือ
อ๋อ
เพราะว่าอย่างสมมุติว่าตำรวจเนี่ยเราควรจะออกจากสำนักนายกเลย
ครับ
ไปเป็นทบวงเลยสามารถจับนายกรัฐมนตรีที่ทำผิดได้
ฮะ
จับรัฐมนตรีที่ทำผิดได้
ครับ
เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้เพราะตำรวจเราต้องขึ้นกับสำนักนายกขึ้นกับนายกรัฐมนตรี
ฮะ ฮะ
เนี่ยผมถามว่าแล้วเราจะมีอิสระได้ยังไงในการทำงาน
ครับท่านครับก่อนหน้านี้
นะครับ มันก็มีขีดจำกัด
ครับ
มีอิทธิพลทางการเมืองเข้ามา
ครับ
มันแก้ไขไม่ได้ครับ
ครับก่อนหน้านี้ตำรวจอยู่กับมหาดไทยหลังจากนั้นตำรวจก็เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ขึ้นกับนายกตอนนี้นายกก็เป็นประธานกตรตอนนี้อยู่กับมหาดไทยก็ไม่ดีอยู่กับนายกวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ดีไม่ได้หมายถึงว่านายกท่านนี้นะฮะ
ครับ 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 เอาว่าตำรวจเนี่ยคุณไปอยู่กับใครก็ไม่ได้เพราะมันเป็นอำนาจไง
คือว่าภาพรวมอืม อ้าว ฮะ
เขาต้องใช้ตำรวจ แล้วหน่วยงานที่คนที่มีอำนาจเขาจะใช้ ใช้ข้าราชการไหนดีที่สุดนอกจากตำรวจ
ครับ
เพราะตำรวจมันหูหกคอมเมนตีลังกาจะพลิกซ้ายพลิกขวาทำได้หมดอ่ะ
ครับ
นะดังนั้นตำรวจต้องอิสระ
อืม
เป็นตำรวจเลย นะครับ
ครับ ตำรวจอิสระ
คุมใครก็ได้
อืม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 น่าสนใจแต่ว่าฮะ ฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยลองนะครับหมายถึงว่าประเทศไทยก็ยังไม่เคยลอง <laughs> ว่าตำรวจอิสระแล้วจะเป็นยังไงจะหนักขึ้นกว่านี้หรือจะดีขึ้นกว่านี้ทีนี้เอาล่ะเราลองกลับไปถามผู้การแต้มว่าในคดีเนี้ยในเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่วันนี้มันก็มันก็ถึงตอนตอนเรียกได้ว่าตอนจบเราเห็นเหตุการณ์แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นจากกล้องเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อครับ สายหลุด สายหลุด โอ้ย เห็นใจผู้การแต้มจริงๆ คุณผู้ฟัง คือตำรวจเลวเนี่ย อันนี้ผมพูดให้พร้อมไปกับนักเรียนเลวนะ จริงๆ ตำรวจเลว ถ้าเลวจริงเนี่ย องค์กรอยู่ไม่ได้จริงๆ นั่นแหละ มีคำพูดคลาสสิกจากอดีตนายกรัฐมนตรีชื่อป๋าเปรมนะครับ มีคนบอกว่าบ้านเมืองมันแย่เพราะว่านักการเมืองเลว ป๋าเปรมบอกว่าเรียกว่านักการเมืองไม่ดีก็แล้วกัน นักการเมืองเลว ฟังดูแล้วมันแรงเกินไป อันนี้ก็เป็นคำพูดของป๋าเปรมที่เป็นเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบุรุษนะครับ ขณะเดียวกันเรากำลังจะพูดถึงเรื่องเรื่องความเป็นไปต่อจากนี้ อย่าที่ย้อนกลับไปตำรวจอยู่กับมหาดไทย หลังจากนั้นตำรวจก็มาอยู่กับสำนักนายก ณ วันนี้ ก่อนหน้านี้เราก็พูดถึงการปฏิรูปตำรวจ แต่สุดท้ายแล้วจากการปฏิรูปตำรวจแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้น ตอนนั้นก็พูดแค่ว่าแยกสืบสวนสอบสวนเนี่ยออกไปจากตำรวจ คือแยกหน่วยออกจากกัน แต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงว่าควรจะแยกตำรวจออกไปเป็นอิสระอย่างที่ผู้การแต้มแนะนำเมื่อสักครู่นี้นะครับ มองจากทั้งภายในและภายนอก หมายถึงว่าภายในพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยเนี่ยก็เป็นนครบาล ก็เป็นตำรวจนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ผันตัวเข้าสู่การเมืองด้วย แต่ว่าการเมืองก็ไปอยู่กับประชาธิปัตย์ หลังจากนั้นวันนี้ท่านไปเป็นยูทูบเบอร์แล้ว ถือว่าวันนี้ท่านเป็นสื่อนะครับ ดังนั้นต้องถือว่าผู้การแต้มเนี่ยเป็นทั้งอดีตตำรวจมือปราบ เป็นทั้งนักการเมือง แล้ววันนี้เป็นสื่อด้วย วันนี้ท่านเป็นยูทูบเบอร์ด้วยถูกไหมครับ ผู้การแต้มครับ
ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็จะทำสื่อนะครับเพราะว่าผมได้ขอหยุดบทบาททางการเมืองแล้ว
ครับ
ผมจะมาช่วยประชาชนให้ความรู้อ่านระบบสื่อสารเพราะว่าขณะนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเข้าถึงโซเชียลมาก
ฮะ อืม ครับ
ก็เรียกว่าเข้าถึงง่ายแต่ไร้เหตุผล
อืม ฮะ
ผมจะมาทำตัวเนี้ยอยากจะน้อยก็มากระตุกเตือนสังคมหน่อยว่าบางทีสิ่งที่เขารู้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่
อือฮึ
ผมก็จะมาพูด
ครับ
มาสอนมาวิเคราะห์
ครับ
ความรู้ในเรื่องกฎหมาย
ครับ
นะครับจะได้สังคมก็จะได้กระตุกเตือนบ้าง
ครับ ฮะ
นะครับ
เรื่องนี้ เรื่องนี้คือเรื่องนี้แหมมันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด คือผมเองก็ ก็ ก็เคยสัมภาษณ์ผู้การแต้มนานมาแล้วนะครับ นานมาก ในช่องทางอื่น แต่ว่าก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่เห็นมาเช่นเดียวกัน แหมสายหลุดอีกแล้วคุณผู้ฟัง สายหลุด สายหลุด อืม กำลังจะถามต่อว่าผู้การแต้มตอนนี้อย่างที่ว่า คือเป็นทั้งอดีตมือปราบนครบาล แล้วก็มาเป็นนักการเมืองช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้มาเป็นสื่อ ก็ได้คำตอบว่าอยากจะมากระตุ้นเตือน ข้อเท็จจริง ความรู้ทางกฎหมาย ถ้าเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ยังไม่ทราบเลยว่าใช้ชื่อช่องว่าอะไร <laughs> แต่เดี๋ยวจะไปหามาให้คุณผู้ฟังว่าท่านใช้ชื่อช่องในยูทูบเบอร์ว่าอะไร และเดี๋ยวเราก็คงจะได้ไปติดตามในช่องทาง ปัจจุบันของผู้การแต้มนะครับ แต่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าในฐานะอดีตมือปราบเนี่ยมองย้อนกลับไป คือมองกลับไม่ได้มองย้อน คือมองลงไปที่ประเด็นเนี้ย แล้ว คำแนะนำข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง คือการ เปลี่ยนแปลงโครงสร้างตำรวจในแง่ของ ของการที่อยากจะให้ตำรวจมีอิสระได้ ซึ่งถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของนักการเมืองกับตำรวจ ผู้การแต้มก็บอกว่ามันเป็นมือไม้เป็นอำนาจที่จะเอาไปใช้ทำอะไรต่ออะไรได้มากมาย ถ้ามองต่อไปแล้วผู้การแต้มแนะนำหลังจากนี้ไป หลังจากนี้คดีจะเป็นยังไงต่อครับผู้การแต้มครับ
อะไรนะฮะ
คดีนี้จะไปยังไงต่อครับ คดีของสารวัตรสิวเนี่ยครับ
ผมว่าคดีเนี่ยถามว่า
อือฮึ
คนยิงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
อือฮึ
สิ่งที่จะต้องดำเนินการมีอยู่ สามสี่ เรื่อง
ครับ
เรื่องแรกเนี่ยกำนันนก นะครับเป็นผู้ เป็นเจ้านายของมือปืน
ครับ
เราต้องเขาตอนนี้เขาแจ้งข้อหาว่าร่วมกันฆ่าผู้อื่นจ้างวานอะไรก็แล้วแต่ดังนั้นผมว่าพยานหลักฐานเนี่ย
อืม
สามารถจะเอากำนันนกเนี่ย ดำเนินคดีได้และเผลอๆติดคุก เพราะนอกจาก ผมคิดว่าวงจรปิดที่ไม่เจอเนี่ยแต่มันมีวงจรปิดตัวอื่นที่สามารถจะเป็นจิ๊กซอว์เนี่ยดำเนินคดีกับกำนันนกได้
ครับ ครับ
นะครับเวลาเกิดเหตุเนี่ยจะมีพยานอยู่ประมาณสามสิบตัวเขาเรียกพยานบุคคล
ครับ
พยานบุคคลก็เป็นพยานออกจากบุคคล
ครับ มีพยานบุคคล ครับ ผู้การครับ ลองแต้มครับ เดี๋ยวขอเช็คสายนิดนึง อันนี้เป็นสายโทรศัพท์ใช่ไหมครับ ไม่ใช่สาย ไม่ใช่สายไลน์ ไม่ใช่สายออนไลน์เนาะ เป็นสายโทรศัพท์ทองแดง สายโทรศัพท์ทองแดงปกติมันเสถียรนะคุณเนาะ อ๋อ อยู่ต่างประเทศเหรอ นี่สายโทรศัพท์อยู่ต่างประเทศเหรอ ไม่ใช่ คือเป็นสาย เป็นสายออนไลน์หรือเป็นสายโทรศัพท์ เป็นสายโทรศัพท์ โอ้ โอ้โห ผู้การแต้ม ซาบซึ้งมากครับ เสียค่าโทรศัพท์แพงด้วย เข้าใจว่าอยู่เมืองจีนหรือเปล่าเนี่ย ทำเล่นไป โอ้ ผู้การแต้มอยู่ต่างประเทศคุณผู้ฟัง ให้เวลากับพวกเรา และให้ค่าโทรศัพท์ด้วยนะ ลุงนี้เราโทรไลน์ดีกว่า โทรไลน์ไม่เสียตังค์ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆว่ากันอันนี้ ผู้การแต้มอยู่ต่างประเทศเหรอครับ
ก็มีพยานต่างประเทศครับผมอยู่ประเทศต่างประเทศแต่ไม่เป็นไรครับคือพยานมันมีสามตัวคือพยาน บุคคล
บุคคล
พยานวัตถุก็เป็นเป็นพยานเช่นอาวุธปืนกระสุนปืน
อือฮึ
เซเฟอร์ต่างๆแต่
ครับ
ว่าเป็นพยานนิติวิทยาศาสตร์
ครับ
ไอ้พยานพวกนี้ก็
คุณต่อคุณต่อเราขอบคุณผู้การแต้มและขออนุญาตวันหลังเถอะคุณผู้ฟังรู้ไหมว่าการใช้สายโทรศัพท์และเบอร์โทรศัพท์โทรจากต่างประเทศเนี่ย มันแพงนะ <laughs> ขอบคุณท่านเถอะหมดเวลาแล้วคือมันแพงนะ คือเดี๋ยวขอไลน์ไว้คือถ้าโทรไลน์เนี่ยมันฟรีนะ อืม เกรงใจท่านที่สุดเลยซาบซึ้งแฮะเออเออได้ใจได้ใจอย่างน้อยได้ใจวัฒนพงศ์ละได้ใจคุณผู้ฟังไหมคือเข้าใจว่าทราบว่าท่านอยู่ต่างประเทศเมื่อวานนี้ไปเมืองนอก เออเข้าใจว่าไปเมืองจีนนะเออไม่เป็นไรขอบคุณท่านไปก่อนจะหมดเวลาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าได้คุยกับท่านใหม่คือถ้าเป็นยูทูบยูทูบเบอร์ปัจจุบันนี้เดี๋ยวเราไปตามหาว่าชื่อช่องอะไรนะคุณผู้ฟังนะและเข้าใจว่าก็คงจะวิพากษ์วิจารณ์ ความยุติธรรมหรือความรู้ทางกฎหมายเนี่ยใน ในหลายมิตินะคือความที่ท่านเป็นอดีตตำรวจเป็นผู้การกองปราบเออเป็นเป็นนครบาลนะครับเป็นรองนครบาลได้อีกนิดนึงใช่ไหมเอาผู้การแต้มครับขออนุญาตครับ
ครับ
ได้อีกนิดนึงรบกวนท่านเหลือเกินครับเกรงใจจริงๆหนึ่งคือพยานบุคคล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สองพยานวัตถุคือพวกเซิร์ฟเวอร์และสามนิติวิทยาศาสตร์ครับ
ว่า ครับครับไอ้พยานพวกนี้มันสามารถจะมามัดตัวกำนันได้
ครับ
แล้วนอกจากจะมัดตัวกำนันก็จะมัดตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเขาแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มที่ผู้จับกุมผู้ที่ช่วยเหลือหลบหนี
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งที่จะเอาคนเจ็บไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรต่างๆและอีกกลุ่มหนึ่งไอ้พวกตำรวจที่ไอ้บราซิลที่วิ่งหนีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไอ้พวกนี้สามารถจะเอามาเป็นพยานหลักฐานได้
อือฮึฮะ
นะครับเพราะบางคนเอาละเดี๋ยวก็ต้องมีตำรวจ พูดบางละว่าไอ้กำนันส่งซิกยังไงพูดยังไงมันก็ต้องมี
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าตำรวจเนี่ยให้การไม่ตรงกัน
อ่า
ไอ้ให้การไม่ตรงกันไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยมันนั่งไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนอาจจะหันหลังให้บางคนอาจจะ ตะแคง ข้างๆให้แต่เมื่อมาสอบรวมๆแล้วบางคนบอกอาได้ยินเสียงปืน
ครับ
อ้าวก็แสดงว่ามียิงจริง
อืม
เอาหันไปเห็นไอ้ไอ้มือปืนถือปืนอ้าวก็แสดงว่าจริง
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไอ้คนบอกว่าเห็นกำนันเดินมาชักคิ้วหลิวตาส่งซิกส่งปืนมันก็เป็นพยานที่สามารถจะมาเจือสมกันได้หมด
ครับ
ดังนั้นกำนันก็ถือว่ารอดยากไม่จำเป็นไม่ต้องวิตกในเรื่องเซฟเวอร์ที่ไม่เจอ
อืม ครับ
นะครับอย่างอื่นก็สามารถจะเอากำนันเข้าคุกได้
ครับ อืม
แต่ถ้าแพ้หรือถ้าสู้ไม่ได้ก็ประหารชีวิตเช่นเดียวกัน
โอ้ครับ
ก็โทษหนักเหมือนกัน
ครับ
และยิ่งถ้าสืบได้ว่ามีการวางแผนมีการถอดเซฟเวอร์หรือมีการยิงกันขึ้นมาแสดงคุณมีการตระเตรียมการ ที่จะทำร้ายเขาข้อหาว่าตระเตรียมการที่ฆ่าเนี่ย
ครับ
ประหารชีวิตอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีโทษอื่น
ฮะ ส่วนตำรวจตำรวจที่เป็นตำรวจไม่ดี อันนี้อันนี้จะมีบทลงโทษมีอะไรยังไงได้บ้างครับ
เขาต้องมีอยู่แล้วครับ คนที่กระร่วมกระทำอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมันมีทั้งหนึ่งผิดวินัยก็มี
อืม
นะครับ
อืม
ผิดอาญาและวินัยด้วยก็มี
ฮะ
ดังนั้นก็โดนหมดแล้วครับแล้วแต่ว่าใครจะ
อืม
ผลเป็นยังไง
ครับท่านครับตำ
กรรมมันเป็นเครื่องชี้เจตนาอยู่แล้ว
กรรมชี้เจตนาตำรวจดีจะเสียขวัญไหมครับท่านครับ
ไม่เสียแล้วครับผมเหตุการณ์แบบนี้มันมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวตำรวจมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ สัญลักษณ์ของแผ่นดินเนี่ยอยู่บนตาหัวอยู่แล้ว
โอ้พระราชทานรัชกาลที่หก
บนหน้าหมวกอยู่แล้ว
ครับครับครับ
ดังนั้น
ตราแผ่นดินอืม
ตำรวจดีไม่มีฝันเสียแล้วครับ
ครับครับ
พวกเราเจอกันแบบนี้มาบ่อยแล้ว
ฮะแล้วแล้วตำรวจไม่ดีจะขวัญเสียไหมครับ
อะไรตำรวจไม่ดีอ่ะ
ครับขวัญเสียไหมครับ
ว่าจะฝันเสียเหรอมัน คือปล่อยให้มันฝันเสียไปมันก็ไม่ควรจะเป็นตำรวจอยู่แล้ว
ครับผมครับผมวันนี้กราบขอบพระคุณมากครับสละเวลาอยู่ต่างประเทศด้วยโอกาสได้คุยกันใหม่ครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับครับ ครับ ครับสวัสดีครับ